อรุณของวันใหม่นี้ และทำให้ข้าพเจ้าทั้งหลายรำลึกถึงการกลับคืนพระชนมชีพของพระองค์เสมอ
ข้าแต่พระเจ้าพระองค์ทรงเป็นชีวิตและความรอดของข้าพเจ้าทั้งหลาย
ขอพระจิตเจ้าทรงสอนข้าพเจ้าทั้งหลาย ให้ปฏิบัติตามพระประสงค์ของพระองค์ในวันนี้ และโปรดให้พระปรีชาญาณทรงนำทางข้าพเจ้าทั้งหลายเสมอ
ข้าแต่พระเจ้าพระองค์ทรงเป็นชีวิตและความรอดของข้าพเจ้าทั้งหลาย
ทุกวันอาทิตย์ พระองค์ประทานความชื่นชมยินดีให้ข้าพเจ้าทั้งหลาย ในฐานะประชากรของพระองค์ ซึ่งมารวมกันรอบโต๊ะที่พระองค์ประทานพระวาจาและพระกายของพระองค์
ข้าแต่พระเจ้าพระองค์ทรงเป็นชีวิตและความรอดของข้าพเจ้าทั้งหลาย
ข้าพเจ้าทั้งหลายขอขอบพระคุณพระองค์ด้วยสิ้นสุดจิตใจสำหรับพระพรต่างๆมากมายเหลือคณนา
ข้าแต่พระเจ้าพระองค์ทรงเป็นชีวิตและความรอดของข้าพเจ้าทั้งหลาย
ข้าแต่พระบิดาของข้าพเจ้าทั้งหลาย
พระองค์สถิตในสวรรค์พระนามพระองค์จงเป็นที่สักการะ พระอาณาจักรจงมาถึงพระประสงค์จงสำเร็จในแผ่นดินเหมือนในสวรรค์ โปรดประทานอาหารประจำวันแก่ข้าพเจ้าทั้งหลายในวันนี้ โปรดประทานอภัยแก่ข้าพเจ้าเหมือนข้าพเจ้าให้อภัยแก่ผู้อื่น โปรดช่วยข้าพเจ้าไม่ให้แพ้การผจญแต่โปรดช่วยให้พ้นจากความชั่วร้ายเถิด
ข้าแต่พระเจ้า โปรดเมตตาเฝ้ารักษาประชากรของพระองค์ตลอดไป เขาหวังพึ่งความช่วยเหลือจากสวรรค์แต่อย่างเดียว ขอให้เขาได้รับความคุ้มครองป้องกันจากพระองค์เสมอด้วยเถิด ทั้งนี้ขอพึ่งพระบารมีพระเยซูคริสต์เจ้า พระบุตรผู้ทรงจำเริญและครองราชย์เป็นพระเจ้าหนึ่งเดียวกับพระองค์และพระจิตตลอดนิรันดร
อาเมน
ขอพระเจ้าผู้ทรงสรรพานุภาพ ทรงอำนวยพรและคุ้มครองข้าพเจ้าทั้งหลาย ให้พ้นจากความชั่วร้ายในชีวิตนี้ และนำข้าพเจ้าทั้งหลายไปสู่ชีวิตนิรันดร
อาเมน
ขอพระพรของพระผู้ทรงสรรพานุภาพ พระบิดาและพระบุตรและพระจิตประทานพระพรแก่ท่านทั้งหลายเทอญ
อาเมน